ไม่ถูกชะตาแต่แรก บอกเลิกชาย 12 คน เรือนหอจ๊ะ จิตตาภา รัก 10 ปี ไล่สามีออกจากชีวิต แถมเสียลูกแฝด1ครั้ง เรียกว่าห่างหายจากวงการบันเทิง หันหลังทำอาชีพแม่อย่างเต็มรูปแบบ สำหรับนางเอกสาวคนสวยที่ตีบทแตกทุกเรื่อง อย่างจ๊ะ จิตตาภา อาชีพนักแสดงทำให้เธอมีโอกาสรู้จักกับผู้จัดละคร เอิน-ณิธิภัทร์ ในฐานะเพื่อนร่วมงาน กระทั่งถึงวันที่ฝ่ายหญิงอกหัก เพื่อนๆนักแสดงในกองละคร จึงรวมก๊วนชวนกันไปปาร์ตี้ เพื่อช่วยให้สาวจ๊ะคลายเศร้า วันนั้นหนุ่มเอินได้เห็นเธอในอีกมิติที่ไม่คุ้นเคย เมื่อปาร์ตี้สั่งลาความรักของสาวจ๊ะได้ผ่านพ้นไปราว2เดือน จู่ๆเอินก็ทักไลน์มา โดยที่ต่างคนต่างไม่เคยมีไลน์กันมาก่อน จากนั้นฝ่ายชายจึงส่งข้อความถึงเธอบ่อยครั้ง แต่จ๊ะก็ยังไม่คิดอะไร เพราะเธอชัดเจนว่าเป็นเพื่อนกัน จนกระทั่งเขาเริ่มโทรมา เลยรู้สึกว่าเขาไม่ได้คิดกับเราแค่เพื่อนแล้ว อีกอย่างหนึ่งคือจ๊ะกลัวมากว่าถ้าความสัมพันธ์เปลี่ยน หรือเรารู้สึกไม่ดีกับเขา คงทำงานร่วมกันไม่ได้ หรือว่ามองหน้ากันไม่ติด เมื่อถามฝ่ายหญิงถึงช่วงเวลาของความโสด เธอบอกว่าตอนนั้นเหมือนฟีโรโมนในร่างกายหลั่ง เปรียบดังละครตอนหนึ่งในฉากที่นางเอกมีหนุ่มๆ 12 คนรุมจีบ เธอยังมีความสุขกับความโสด จึงค่อยๆปฏิเสธเขาเหล่านั้นทีละคน จนกระทั่งเหลือเพียงพระเอกผู้ไม่ยอมออกไปจากชีวิตของเธอ จะแน่วแน่ว่าไม่อยากมีแฟนจริงๆ เพราะตอนนั้นใน 7 วันถ่ายละคร 2 เรื่อง อยากใช้ชีวิตอยู่กับเพื่อน รู้สึกว่าชีวิตลงตัว ไม่จำเป็นต้องมีแฟน จะใช้เวลาเกือบ 2 ปีเหวี่ยงเขาอยู่อย่างนั้น จนกระทั่งเหนื่อยแล้ว ยอมยกธงขาว ตอนนั้นเรามองเขาใน2แง่ก็คือ เขาคงจริงจังกับเรามากและชอบเราจริงๆ อีกทางคือเขาต้องการเอาชนะเราเท่านั้น ซึ่งหลังจากที่ทั้งคู่ได้ตัดสินใจใช้ชีวิตร่วมกันแล้วนั้น ทำให้ทั้งคู่ก็พบว่าเป็นคู่แท้ของกันและกัน ด้วยความชอบและอะไรหลายอย่างที่เข้ากันได้ และตอนนี้สาวจ๊ะเองก็กลายเป็นคุณแม่ป้ายแดง ให้กำเนิดลูกแฝด หลานคู่แรกของอดีตนางร้าย และผู้จัดคนดังอย่างก้อยทาริกาไปเป็นที่เรียบร้อย โดยสาวจ๊ะได้ตั้งชื่อลูกแฝดทั้งสองคนว่าโอบและอารี ซึ่งมีความหมายไพเราะเป็นอย่างมาก งานนี้คุณย่าก้อยทาริกา ทั้งรักทั้งหลงหลานมากๆเลยล่ะค่ะ